เอาล่ะ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้เราจะพูดถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดของเกม Broken Arrow กัน นั่นคือการสร้าง deck ด้วยจำนวน unit และอาวุธ มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะท้าทายมากสำหรับผู้เล่นใหม่ ที่จะทำความเข้าใจโดยไม่มีguideline ซึ่งผมก็เข้าใจเรื่องท้าทายนี้ดี โดยคลิปจัด deck ของผม ผมรับรองว่า เมื่อท่านผู้ชมดูคลิปผมจนจบ ท่านผู้ชมจะได้รับความรู้กลับไปใช้อย่างแน่นอน หลังจากที่ผมเล่นกับทีมฝรั่งและตี้คนไทย ผมก็ได้ข้อสรุปมาว่าสำหรับการสร้าง deck Broken Arrow deck ของคุณจำเป็นจะต้องบรรลุกฎการเล่น ห้า ข้อตามต่อไปนี้ หนึ่ง. ต้องมีเครื่องบินขับไล่ สอง. ต้องมีเครื่องบิน SEAD SEAD ย่อมาจาก Suppression of Enemy Air Defense คือการปราบปรามการป้องกันภัยทางอากาศของข้าศึก ซึ่งเครื่องบินพวกนี้จะติดอาวุธต่อต้านเรดาร์ สาม. deck ของคุณต้องมีศักยภาพในการเล่นแนวหน้า สี่. มีความสามารถในการบุกหรือป้องกัน unit จำพวกยานเกราะได้ ห้า. ต้องมีความสามารถในการส่ง supply ภาคพื้น ถ้า deck คุณทำทั้ง ห้า ข้อไม่ได้ deck ของคุณจะถือว่าไม่ครบ โดยเฉพาะ สาม ข้อแรก มีเครื่องบิน มี SEAD และก็สามารถเล่นแนวหน้าได้ อันนี้สำคัญมาก ไม่มีนะ การสร้าง deck ที่จะ roleplay เป็น support นี่ไม่ใช่เกม ดี แอนด์ ดี ที่จะสร้าง role tank support creep พวกแบบนั้นอะไปไม่รอด นี่คือ Modern Warfare Real Battlefield ทีมที่ออกมาจะออกแบบมาเป็นเหมือน fire team ของกองทัพ ทุกคนคือแนวหน้า ทุกคนต้องสามารถช่วยเพื่อนร่วมทีมได้ โดยจะมีอาวุธพิเศษก็ขึ้นอยู่กับสายผู้เล่น แต่กฎทั้ง ห้า ข้อที่ผมกล่าวไว้อะคือต้องทำให้ได้ เอาล่ะ เรามาดู deck กันเลย Recon Tab ของในแท็บนี้จะมองเห็นศัตรูได้ดี และเป็นสายตาของกองทัพ โดย Recon อ่ะผมแบ่งไปอยู่ สาม ประเภท Active Recon Passive Recon และ Drone Active Recon ก็พวก Recon ที่เราจะเอามันไปสู้ด้วย มีความสามารถในการ spot พร้อม Fire Power ในการต่อสู้ เช่น พวกรถถัง Recon เอ เอฟ วี อย่าง Stryker หรือ บี เอ็ม พี เป็นต้น และทหารราบบางประเภทอย่าง Spetsnaz Guru ที่ติดอาวุธพร้อมสู้ทุกสถานการณ์ พวกนี้แหละจะเป็น Active Recon Passive Recon พวกนี้มักจะยืนอยู่เฉยๆตามป่าและตามบ้าน และคอย spot ตำแหน่งศัตรูอย่าง Sniper Team และก็พวกรถเบาเป็นต้น อย่างพวกรถจี๊ป โดย Recon ทั้งสองประเภทอ่ะสามารถเอาแอบเข้าหลังบ้านศัตรูได้อะถ้าผู้เล่นเห็นโอกาส โดรนอากาศยานไร้คนขับ หน้าที่ของมันคือการเปิด map เป็นส่วนใหญ่ และเช็คศัตรูที่แอบเข้ามา ซึ่งโดรนอ่ะในเกมนี้สามารถถูกยิงตกได้ง่ายมาก และก็สำหรับ Recon นะครับ ผู้เล่นอ่ะควรจะมีจำนวน Recon ที่มากพอ ที่จะทำให้ deck ของเราตาไม่บอด และจะมีโดรนติดตัวไว้ หนึ่ง ตัวถ้าเป็นไปได้ แต่จงจำไว้ว่าไม่เคยมีคำว่า Recon ที่มากเกินไป เอาละเรามาถึง Infantry Tab หรือแท็บทหารราบกัน ทหารราบถึงแม้ว่าจะเป็นกระดูกสันหลังของกองทัพ แต่เกมนี้ทหารอาจจะไม่ดีเท่าเกมอื่นสักเท่าไหร่ ด้วยความที่มันตัวบาง และมีกระสุนที่จำกัด ทหารราบมักจะโดนยานเกราะขยี้เป็นประจำ แต่มันก็ไม่จำเป็นที่ทหารราบจะไร้ประโยชน์ พวกเขาอ่ะจะเป็นส่วนสำคัญในการยื้อกองทัพของศัตรูและสร้างความปวดหัวแก่พวกยานเกราะศัตรูจากที่กำบัง และด้วยราคาที่ถูกกว่ายานเกราะ ทหารก็มักจะ trade กับยานเกราะที่ไม่ระมัดระวังได้ดีกว่าเสมอ ซึ่งทหารราบอ่ะผมจะแบ่งไปอยู่ สี่ ประเภท ได้แก่ Main Line ทหารราบทั่วไป เป็น Bread and Butter ของกองทัพ พวกนี้จะเป็นพวก Marine Airborne Guard Infantry หรือว่าพวก unit อย่าง Trooper เป็นต้น เป็นกำลังรบหลักในการบุก และป้องกันพื้นที่ มีอาวุธป้องกันตัวจากทหารราบและยานเกราะ มี smoke หนึ่งชาร์จ ซึ่งผมอ่ะจะเอามาประมาณอย่างน้อย สี่ ตัวประมาณ สี่ ตัวเท่านั้น ถัดมา Weapon Team ทหารไว้ใช้สำหรับโซนพื้นที่ พวกนี้จะติดอาวุธหนักกว่าทหารประเภท Main Line และใช้งานจากระยะไกลเพื่อสนับสนุนทหารราบ อย่างพวก Automatic Grenade Launcher Team และพวกที่ติดจรวดต่อต้านรถถังระยะไกลอย่าง ยู เอส Marine Cat Team หรือ vdv Metis M ของรัสเซีย ซึ่งบาง unit ก็แลกความสามารถในการป้องกันตัว เพื่อเอาอาวุธต่อต้านรถถังที่มากขึ้นอย่าง vdv เอ ที จี เอ็ม Team เป็นต้น พวกนี้ควรมีติดไว้อย่างต่ำ สอง ตัว ตัวอย่าง Setup Guard Tank กับ vdv ผมก็เอาพวก เอ ที จี เอ็ม และ Automatic Grenade Launcher อย่างต่ำอย่างละ สอง ตัวเป็นต้น เพื่อทำการโซนพื้นที่ไม่ให้พวกทหารของศัตรูมันเข้ายึดจุดได้ง่ายๆ ถัดมาเป็นหน่วย MANPAD ทหารที่ติด MANPAD เอาไว้ยิงอากาศยาน ด้วยระยะยิงของ MANPAD ที่น้อย ทหารพวกนี้มันมักจะสอยฮอซะมากกว่า แต่ด้วยความสามารถในการหลบซ่อนทำให้พวกเขาอะสามารถที่จะกำจัดเป้าหมายได้เสมอ ยกเว้นว่าถ้ามันมีเฮลิคอปเตอร์เยอะๆนะ โดยมีอยู่ สอง แบบ แบบแรกคือจำพวก สอง ท่อ เพิ่มความสามารถในการจัดการเป้าหมายทางอากาศ แลกกับความสามารถในการป้องกันตัวจากทหารราบ และแบบที่ สอง พวกนี้จะเป็นทหารที่ป้องกันตัวเองได้ แล้วทหารในหมู่จะเลือดเยอะกว่าหน่วย เอ เอ แบบแรก อย่างเช่นพวก เอ เอ Trooper vdv Igila Team พวกนี้จะมีทหารพร้อมกับ MANPAD แล้วก็สามารถป้องกันตัวเองได้ ต่างกับพวก Stinger Team ที่จะมี สอง ท่อ ยิงฮอยิงเครื่องบินได้ดี แต่ทหารจะน้อย ซึ่งพวกนี้ผมก็เอามาติดตัวประมาณ สอง ใบ ยกเว้นถ้าพวกเป็น เอ เอ Trooper นะครับ เพราะว่า เอ เอ Trooper มันนั่งรถมาดี แล้วก็ทหารมันป้องกันตัวเองได้ ก็เอาพวกเขามาเพื่อเศษรถ และอย่างสุดท้าย ซี คิว ซี Specialist ทหารที่ทำหน้าที่บุกบ้านโดยเฉพาะ พวกเขาจะติด Flashbang และอาวุธที่ออกแบบมาเพื่อจัดการกับทหารราบโดยเฉพาะ ทหารพวกนี้จะมีได้แก่ Delta Force Marine Raider ที่ติดอาวุธ Loadout ซี คิว ซี และหน่วยปราบจลาจลของรัสเซีย Insurgency Stormovik พวกนี้จะสามารถบดขยี้ทหารราบได้สบาย แลกกับไม่มีอาวุธต่อต้านยานเกราะที่ดี ทหารพวกนี้ผมจะติดไปอย่างน้อย สอง ตัวต่อ deck แต่บางบิวอ่ะผมก็อาจจะเอามาเยอะพอสมควร เพราะว่าเป็นทหารที่จัดการทหารในตัวตึกได้เร็วโคตรๆ อย่างพวก guard tank อ่ะที่มาพร้อมกับรถบาบาดิสอ่ะพวกนี้ผมอาจจะติดพวกทหารหน่วยปราบจลาจลของรัสเซียมาเยอะหน่อย เพราะว่าแม่งแม่งโหด แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้ นั่นก็คือยานพาหนะ โดยยานพาหนะผมจะแบ่งออกเป็นสองบิว บิวแรกก็คือเน้นให้มาเพื่อส่งคน โดยจะทำให้มันมีราคาที่ถูก และเอามาพอประมาณ พวกนี้ผมจะไม่อัพเกราะ และอาวุธจะติดแค่ grenade launcher เอาไว้ใช้สำหรับต่อต้านทหารราบ แล้วพวกยานเกราะที่เอาไว้ใช้สำหรับส่งคนอ่ะ พวก transport มันก็สามารถแชร์รถให้กับทหารตัวอื่นก็ได้ ผมก็จะเอามาประมาณสักไม่เกิน สี่ คัน ให้แชร์กับทหารในหน่วยอื่นๆ อย่างเช่นพวกไอ้รถ เอ พี ซี ของ Marine มันก็สามารถแชร์กับพวก Trooper ได้ เพราะว่ามันนั่งกันมาได้ สิบสาม นาย ก็ Trooper มี เก้า ก็สามารถเอาทหารพวกนี้ไปนั่งรถ ถูกๆของ Marine ก็ได้นะครับ อย่างนี้เป็นต้น ส่วนยานพาหนะอีกบิวหนึ่งก็จะเป็นบิวที่ผมเอาไว้เป็นใช้ในการต่อสู้เลย พวกนี้จะอัพอาวุธเต็มอัตรา อย่างน้อยติด autocannon แล้วพวกเกราะก็อัพเต็ม หรือไม่จำเป็นต้องอัพเต็ม แต่ขอให้ติด Active Protection System ไปก็ได้ พวกนี้ก็จะเอามาตามแต่สถานการณ์และความต้องการของ deck ของเรา แล้วก็ถัดมานะครับ แท็บรถถัง รถถังในเกม Broken Arrow เป็นสิ่งที่ใช้ง่ายมากในการต่อสู้ ด้วยความเร็ว ระบบปล่อย smoke และระบบ Active Protection System อะทำให้ยานเกราะมักจะมีโอกาสรอดที่สูง และสามารถทำลายทหารราบได้อย่างง่ายดาย และเป็นสิ่งที่ใช้สู้กับยานเกราะของศัตรูอีกด้วย โดยการสร้างแท็บรถถังจะขึ้นอยู่กับ deck หากเราสามารถเอารถถังที่ราคาแพงที่สุดอย่าง เอ็ม หนึ่ง เอ สอง เซฟ สาม หรือ ที สิบสี่ Armata ของรัสเซีย เราก็จะมีติดไว้สัก หนึ่งถึงสอง ตัว แล้วเราก็จะเอารถถังที่มีราคารองลงมาติดเอาไว้สัก หนึ่งถึงสาม ตัว และเราก็จะมีรถถังที่ราคาไม่เกิน สามร้อย point ติดไว้ประมาณ สองถึงสี่ คัน ไว้ทำการ Armor Bob ซึ่งจะอยู่ตามความพึงพอใจของผู้เล่น ส่วนถ้าเราใช้ deck ที่ไม่มีรถถังอย่าง deck Airborne เราก็พอมีรถเกราะบางหน่อยก็จะ modify ให้มันติดอาวุธที่ดีที่สุด ซึ่งเราจะ modify รถถังเบาด้วยการอัพปืน อัพเกราะ แล้วเราจะเล่นพร้อมกัน สาม คัน ไมโครสู้กับรถถังของศัตรู ส่วน เอ ที จี เอ็ม Carrier ผมจะเน้นใช้ตัวยิงลูกยาวเป็นหลักอย่างของรัสเซียที่ยิงได้ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หรือบางตัวก็สามารถยิงได้ หนึ่งพันแปดร้อย พวกนี้จะค่อนข้างที่จะใช้ได้ ใช้ได้ดีเลยทีเดียว ใส่มาประมาณสัก สอง ใบ แล้วใช้มันเล่นเป็นคู่ พวก เอ ที จี เอ็ม อ่ะเหมาะสมในการยิงสนับสนุน แล้วเน้นปริมาณจรวดอ่ะที่ยิงใส่รถถังของศัตรูในการขยี้ระบบ เอ พี เอส ทำให้ระบบ เอ พี เอส อ่ะไม่สามารถป้องกันจรวดได้หมด แล้วถ้าผู้เล่นฝั่งศัตรูอ่ะพึ่งเอาแต่ เอ พี เอส อ่ะจรวดพวกนี้จะ ทำ damage ได้เยอะเลยทีเดียว Sup แท็บนี้สำคัญมาก เพราะระบบต่อต้านอากาศยานในแท็บนี้ โดยทุก deck ต้องมี เอ เอ ใหญ่ คือจรวดที่มีความสามารถในการสกัดพวกขีปนาวุธได้ และสามารถยิงจรวดใส่เครื่องบินได้จากระยะไกล โดย เอ เอ ใหญ่จะมีพวก Patriot เอส สามร้อย Buk พวกนี้เป็นต้น อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ใบ และเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก หากผู้เล่นไม่มีพวกนี้อาจจะโดนพวกขีปนาวุธของศัตรูเล่นงานได้ง่ายๆ ถัดมาพวก เอ เอ วิ่งตามรถ พวกนี้มีประโยชน์มากในการเคลื่อนที่ตามกองทัพรถถังของเรา เพื่อไล่ยิงฮออย่างพวกทอ ชอแรด แลบ หรือพิซึมเป็นต้น ซึ่งพวกนี้ควรจะมีติดไว้สัก สามถึงสี่ ตัวใน deck ส่วน เอ เอ รูปแบบหนึ่งก็คือ เอ เอ Tank Seed เอ เอ Tank Seed พวกนี้จะมีราคาถูก หน้าที่ของเราคือใช้งานป้องกัน เอ เอ ใหญ่ของเราได้แก่พวก พี แวต Checked พวกนี้มีหน้าที่คือเปิดเรดาร์ เอ เอ และล่อจรวดของ Seed เครื่องบินของฝั่งตรงข้าม ยิงตัวพวกนี้ เพราะว่าตัวพวกนี้มันมีราคาที่ถูก มันจะทำให้ เอ เอ แซมใหญ่ของเราอย่าง Patriot และ เอ ส สามร้อย ของเราอ่ะ ปลอดภัยมีโอกาสรอดมากขึ้น เพราะว่าจรวด Seed อ่ะมันจะเล็งตัวที่อยู่ด้านหน้าก่อน ส่วนรถ supply ก็อย่าลืมสำคัญมาก พวกรถ supply ดูช่องที่มีรูป cargo ด้านขวาบน รถพวกนี้จะสามารถขน supply ได้ โดยชนิดที่ผมจะเอามา ผมจะเอามา สอง ชนิด ชนิดแรกเป็นตัวที่ขน supply เล็ก มันถูกและสามารถแบ่ง supply กองใหญ่ไปกระจายภาคพื้นตามจุดต่างๆได้ ซึ่งพวกนี้ผมจะเอามาสัก สามถึงสี่ ใบ และ supply อีกชนิดหนึ่งก็จะเป็นรถที่ขน supply ใหญ่ สามารถขนมาได้เยอะๆ ซึ่งตัวนี้ผมเอาไว้ใช้สำหรับเติมพวกปืนใหญ่ เติมจรวดที่ใช้ supply เยอะ แถมรถพวกนี้บางคันอ่ะสามารถขนทหารมาได้อย่างฮาเมดทำให้เราไม่จำเป็นต้องเสียแต้มในแท็บ Infantry เพื่อเอารถ Transport มา ซึ่งถ้าผู้เล่นอยากรู้ว่ารถพวกนี้มันสามารถขนทหารมาได้หรือเปล่า ก็ดูว่ามันมีรูปที่นั่งอยู่หรือเปล่านะครับ ส่วนปืนใหญ่และจรวด ผมจะดูว่า deck ของผมอะอยากได้อะไร แต่ถ้าตามที่ผมใช้อ่ะ ผมจะมีจรวด cluster แล้วก็ปืนใหญ่ลูก High Explosive เป็นหลัก โดยจรวด cluster จะเอาไว้ใช้จัดการกับพวกยานเกราะอย่างไฮมาที่ติดลูก cluster loadout ผมอ่ะจะชอบใช้กับพวกที่ชอบบ๊อบรถถัง หรือพวกที่ไม่ยอมขยับพวกยานเกราะหรือ เอ เอ ผมจะมีติดไว้สักหนึ่งตัว ถ้าเป็นไฮมามันถูกมันสามารถเอามาได้สองอัน ส่วนชนิดที่เป็นรูปพวก ballistic missile หรือ cruise missile อ่ะ ผมจะใช้ก็ต่อเมื่อมีทีมครบ แล้วทุกคนอ่ะร่วมมือช่วยกันทำลายแนว เอ เอ ที่ศัตรูตั้งไว้ เพราะว่าถ้าเราใช้คนเดียวแล้วเพื่อนไม่ได้ทำงานกันเป็นทีมอ่ะจรวด ballistic missile สามารถโดนสกัดได้ ส่วนพวกปืนใหญ่ผมจะเอามาสัก สองถึงสาม คัน ไว้ใช้ทำลายฐาน เอาไว้ใช้ทำลายจุดวาง supply ทหารตามตึก เป็นตัวช่วยทำแต้ม destruction ก่อนการบุกเพื่อเอาแต้ม conquest ส่วนพวก mortar พวก mortar ผมมักจะใช้เพื่อเป็นการ smoke เป็นหลัก ซึ่งก็แล้วแต่คนไม่ใช่ของที่จำเป็น แต่ว่าถ้ามีแล้วรู้ว่าจะ smoke ตอนไหนอ่ะ ตัวนี้ถือว่ามีประโยชน์มาก
Very good.
อือฮึ
Keep going, keep, keep going. Don't stop.
Yeah, you teach me, don't worry. <laughs> In war game.
Good, good, good.
We need a wombat, man. Where's wombat? <laughs>
Yesterday I spam one, but it worked.
Helo Trap หรือ Trap Helicopter เฮลิคอปเตอร์นั้นอ่ะสำหรับผมผมจะ modify ให้มีใช้ สาม ประเภท ถ้าเป็นไปได้ อันดับแรกคือฮอต่อต้านฮอ พวกนี้ผมจะ modify ให้ติด Stinger หรือ Igla ถ้าเป็นฝ่ายรัสเซีย โดยพยายามเล็งให้มีกระสุนให้ใช้ สี่ นัด option เสริมคือ gun pod ไม่ก็จรวด Hydra แต่จะพยายามให้ราคาไม่แพง โดยวิธีการใช้ก็คือการไล่ฮอศัตรูหรือ escort ฮอของส่งทหารราบตอนเปิดเกม ผมจะมีติดไว้อย่างน้อย หนึ่ง ลำ แต่ สอง ลำคือตัวเลขที่ผมไว้วางใจที่สุด ตัวอย่างฮอก็ Super Cobra ดี เอ พี Aqua เอ็ม ไอ แปด ของ vdv เอ็ม ไอ ยี่สิบสี่ และ เอ็ม ไอ สามสิบห้า ที่เราสามารถ modify ให้ติด Igla ได้เป็นต้น อันดับที่ สอง คือฮอขยี้รถถัง ใช้ในการอุดช่องโหว่ที่เกิดขึ้น หลังแนวป้องกันโดนพวกยานเกราะของศัตรูบุกทะลวง หรือใช้ในการบุกหากพบช่องว่างใน Air Defense ของศัตรู โดยการใช้เราจะให้เฮลิคอปเตอร์ของเรารีบทำ damage ให้เยอะที่สุด และรีบถอยออกจากพื้นที่ก่อนที่ เอ เอ ของศัตรูจะ react ได้ทัน เฮลิคอปเตอร์พวกนี้จะ modify ให้ติดจรวดพวก Hellfire Ataka ส่วน modify รองก็จะมีจรวดเปราะใช้ในการ stun ยานเกราะ และก็พวกรถเบา แล้วก็ช่วยในการลด point จะได้ไม่ต้องมีเฮลิคอปเตอร์ที่ราคาแพงจนเกินไป เฮลิคอปเตอร์พวกขยี้รถถังอ่ะผมจะมีติดไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ลำ ก็ตัวอย่างเช่นเฮลิคอปเตอร์ Longbow Guardian เค เอ ห้าสิบ เอ็ม ไอ ยี่สิบแปด เป็นต้น อันดับ สาม คือเฮลิคอปเตอร์ประเภท Fire Support เฮลิคอปเตอร์ประเภทนี้จะถูก modify ให้มีราคาที่ถูก จะติดจรวดเปราะอย่างเดียวเป็นหลัก หน้าที่ของมันคือทำลายพวก soft target อย่างพวกทหารราบ และก็ยานเกราะเบา บางทีก็ใช้เป็นฝูงเพื่อรุมตำแหน่ง เอ เอ ของศัตรู ด้วยราคาที่ถูก และความสามารถในการทำ damage ที่สูงในระยะสั้น ทำให้มันมักจะถูกใช้หากผู้เล่นตรวจพบข้อบกพร่องในการวางตำแหน่งของ เอ เอ ศัตรู และจะมีติดไว้ประมาณ หนึ่งถึงสี่ ลำ ตัวอย่างเฮลิคอปเตอร์ก็จะมีพวก Apache Cobra เอ็ม ไอ ยี่สิบสี่ แล้วก็ เอ็ม ไอ ยี่สิบสาม ที่เราสามารถโมให้ติดแต่จรวดอย่างเดียว พวกนี้ก็จะเป็นฮอประเภท Fire Support ที่โอเคมาก แล้วก็จะมีพวก Killer Eight อีกด้วยของ Special Force ที่มีราคาที่ถูก ส่วนอันที่ สี่ อันดับที่ สี่ นะครับ ก็จะเป็นพวกฮอขนส่ง ฮอขนส่งอ่ะมีหรือไม่มีก็ได้ ข้อดีของพวกมันคือการลำเลียงทรัพยากร และก็การลำพลที่เร็วมาก แล้วก็สามารถขนไปได้เยอะด้วย แต่ว่ามีความเสี่ยงที่สูง เพราะว่าทหารของเราอ่ะสามารถตายหมดได้ถ้าเฮลิคอปเตอร์ถูกทำลายกลางอากาศ แล้วก็ตำแหน่งที่ส่งเสบียงจากฮอมักจะเสี่ยงตกเป็นเป้าหมายจากปืนใหญ่ของศัตรูอีกด้วย เอาล่ะ เรามาถึงแท็บสุดท้ายกันแล้ว แท็บเครื่องบิน แท็บเครื่องบินในเกมนี้เป็นสิ่งที่ทรงพลังมาก เพราะความสามารถในการทำลายล้างศัตรู แล้วเอาตัวเครื่องบินกลับบ้าน เปลี่ยนให้เป็น point มาทำลายศัตรูเพิ่ม ทำให้ฝ่ายที่สามารถควบคุมความได้เปรียบทางอากาศ จะเป็นฝ่ายที่ควบคุมรูปเกม แล้วทำการ snowball ฝ่ายตรงข้าม ผู้เล่นจึงควรมีเครื่องบินขับไล่และ SEAD อย่างน้อยคนละลำ เพื่อป้องกันน่านฟ้าของทีม แล้วกดแนว เอ เอ ของศัตรู ซึ่งถ้าผู้เล่นไม่สามารถกด เอ เอ ของศัตรูได้ หรือคอนน่านฟ้าได้ ของเล่นทิ้งระเบิดที่เก็บไว้ใน deck อ่ะก็ไร้ประโยชน์อยู่ดี สำหรับการจัดเครื่องบินนะครับ เรื่องพวกนี้ผมอาจจะพูดเพิ่มเติมในคลิปถัดๆไป เพราะว่า loadout ของเครื่องบินมันเยอะมาก แต่สำหรับ basic ตอนนี้ควรจำไว้ว่าควร modify เครื่องบินไม่ให้แพงจนเกินไป อย่างเครื่องบินขับไล่ ควรจะมีราคาไม่เกิน สี่ร้อยห้าสิบ เครื่อง standard อะเครื่องบินขับไล่แบบปกติควรมีราคาอยู่ประมาณ สามร้อย point ส่วนตัวท็อปเครื่องที่ดีๆหน่อยอะอย่าง อี เอ็กซ์ Eagle หรือ เอฟ ยี่สิบสอง อ่ะก็ราคาจะประมาณ สี่ร้อย กว่าๆซึ่งพวกนี้ควรมีติดตัวอย่างน้อย หนึ่ง ลำ ทุกสเปค ควรมีเครื่องบินขับไล่อย่างน้อยติดลำคนละลำ ส่วนเครื่องบิน SEAD เป็นเครื่องบินสำหรับจัดการ เอ เอ ที่เปิดเรดาร์ของศัตรู ควร modify ให้เน้นจรวด SEAD เป็นหลัก แล้วควรมีติดตัวไว้อย่างน้อย หนึ่ง ลำ ถ้าเป็นไปได้ deck ไหนสามารถเอา SEAD มาได้ เอา SEAD มา มีไว้อย่างน้อย หนึ่ง ลำ แล้วเน้นให้มีจรวด SEAD เยอะๆ ซึ่งตอนนี้meta ก็คือมีเครื่องบินขับไล่แล้วก็เครื่องบิน SEAD โดยเฉพาะไอ้ตัว SEAD นี่แหละ กด เอ เอ ของศัตรู แล้วมันจะทำให้พวก cruise missile ปืน ballistic missile หรือว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดของเราอะเล่นได้ นี่เป็นเครื่องบินที่สำคัญมากไอตัว SEAD แล้วก็เครื่องบินขับไล่ ส่วนที่เหลือก็จะเป็น optional พวกเครื่องบิน CAS หรือเครื่องบินทิ้งระเบิด ซึ่งพวกนี้ก็จะเก็บไว้ในพูดในอนาคต ซึ่งสำหรับผมนะครับ ถ้าคุณมี point เหลือเยอะ ผมก็จะมีเครื่องบินทิ้งระเบิด แล้วก็เครื่องบิน anti-tank อย่างละหนึ่ง แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ point เหลือเยอะเลย ก็จะมีพวกท่าไม้ตายเป็น nuke หรือว่า cruise missile ที่สามารถลงมาได้เยอะๆ แบบพวกเครื่องบินทูเครื่องบินทิ้งระเบิดของรัสเซียแล้วก็อเมริกา พวกนี้ผมก็จะ ลงมาสักหนึ่งลำเป็นท่าไม้ตาย ถ้า point ผมอะเหลือนะครับ ส่วนเครื่องบินขนส่งผมไม่ค่อยนิยมใช้สักเท่าไหร่ เพราะว่าต้องคุมพื้นที่ให้ได้ แล้วก็ต้องมีเพื่อนคอยสนับสนุน ซึ่งมันเล่นยาก โอกาสที่มันจะใช้แล้วเกิดประโยชน์อ่ะมันค่อนข้างที่จะจำกัดถ้าเทียบกับเครื่องบินตัวประเภทอื่น ซึ่งนี่แหละครับก็คือการจัด deck พื้นฐานของผม ถ้าเพื่อนๆมีทิปอะไรก็สามารถแชร์กันได้ในคอมเมนต์นะครับ ก็ Broken Arrow ผมก็จะคงอยู่ยาวๆเลย ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ ขอบคุณมากครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณท่านผู้ชมมากที่ฟังผมจนจบนะครับ